สวัสดีครับละอองน้ำมันเครื่องเลอะฝาเครื่องรถนิสสัน BIGM อาการคือละอองน้ำมันเครื่องเลอะ เลอะเทอะเลยนะครับเต็มฝาเครื่องของรถนิสสัน BIGM เลยนะครับดำไปทั้งฝาเลยครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นฝาแดง ดำจนกลายเป็นฝาดำไปเลยนะครับเกิดจากน็อตเบอร์สิบที่ฝาเครื่องคลายออกมาครับให้ใช้บล็อกเบอร์สิบไขย้ำที่ฝาเครื่องก็จะแก้อาการน้ำมันเครื่องเลอะที่ฝาเครื่องได้ครับนี่ก็คือรถนิสสันนะครับ ฝาแดงรุ่นเก่า มันจะน้ำมันเครื่องมันจะเลอะนะครับตรงนี้นะครับ มันจะกลายเป็นสีดำเลยนะครับอันนี้เช็ดออกแล้วนะครับ มันจะมีละอองดำๆอย่างนี้นะครับ ละอองดำๆอย่างนี้นะครับเต็มฝาเลยนะครับ สาเหตุเกิดจากน็อตตรงนี้นะครับเบอร์สิบนะครับคลายออกให้ทำการย้ำ น็อตทุกตัวบริเวณฝาเครื่องนี้นะครับก็จะเป็นอันว่าแก้ไขปัญหาได้ครับ อันนี้ก็คือน็อตเบอร์สิบครับ มันคลายออกมานะครับ เนี่ยมันคลายออกมาครับ เนี่ยมันคลายออกมานะครับให้ย้ำน็อตเบอร์สิบรอบๆนะครับมันมีกี่ตัวก็ย้ำเข้าไปให้หมด ก็จะสามารถ แก้ปัญหาได้ครับสำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ